คืนในเดือนงาม ราตรียามเสียงลมสงัด เมฆไม้บังจันทร์ พี่ได้มองถนัด จันจ๋าเสียใจ ถึงได้เดินจรจัด ลิ้นใครตวัด ว่าให้จันเสียคน จันจ๋ากลับบ้านนาเถิดน้อง พี่ยังมองว่าจันมีเหตุผล ใครเขาชังพี่ยังอยู่ทั้งคน ป่านนี้น้ำตาหล่น อยู่ที่ไหนหนอจัน เมฆากันบ่เห็นดวงจันทร์ ยามฟ้าฝนเหงา เห็นจันทร์เศร้าๆ คือเจ้านั่งซึม แตกตึมๆ คนเหยียบคนยาม แตกตึมๆ คนเหยียบคนยาม คนป่าน้ำสาวจันทร์สร้างซาลงแล้ว แนวคนเว้าจนการงานบ่เอา เว้าจนน้ำลายเหี่ย ผู้เสียแม่นเจ้าจันทร์เอ้ย พี่คิดนำ ช้ำมาเท่าไร พี่เห็นใจจันทร์จ๋า